นักแสดงคนหนึ่งครับผมที่เคยอยู่ร่วมใน Marvel Studio นะครับ Tim Blake Nelson คือคนที่เคยร่วมงานกับ Marvel Studio มาแล้วเป็นนักแสดงใน Marvel Studio นี้แหละจะมารับบทตัวร้ายหลักในหนังกัปตันอเมริกาภาค สี่ ครับ
Film Force Short News
Tim Blake Nelson เนี่ยฮะเขาเคยแสดงหนังของทาง Marvel Studio มาแล้วนะ ชื่อเรื่องว่า The Incredible Hulk นะฮะเล่นเป็นใครล่ะ ใครนึกไม่ออกนะฮะย้อนกลับไปนานหน่อยเพราะมันสิบกว่าปีแล้วเนาะเล่นเป็นตัวละครตัวนี้ครับ ไอคนที่ Bruce Banner กำลังติดต่อพูดคุยกันอยู่เพื่อที่เราจะได้หาวิธีรักษารังสีแกมมารักษาไอ้ฮักที่มันอยู่ในตัว ซึ่งในฉากในในเรื่องตอนนั้นเนี่ยแก ได้มีการฉีดยาให้กับ Abomination แล้วทีนี้แกก็เหมือนกับว่าโดน Abomination เนี่ยตบนอนไปกลิ้งแล้วก็เหมือนกับตายไปตอนนั้นเราก็เข้าใจว่าตาย แล้วก็ช่วงนั้นน่ะมันเป็นช่วงที่ยังไม่มีใครมานั่งค้นหา Easter egg หรอกว่ามันคืออะไรยังไง ซึ่งเรามาย้อนดูนะฮะ มันเป็นฉากที่แบบเขาล้มลงไปแล้วหัวเขาบวมๆพอหัวบวมๆอย่างเงี้ยมันก็นึกได้เลยว่าเฮ้ยมันต้องเป็นตัวอะไรสักอย่างหนึ่งซึ่งมีความสำคัญกับเนื้อเรื่องมากๆเลยนะก็คือตัวของ The Riddler ครับไอ้ The Riddler เนี่ยมันคือตัวร้ายที่มีรังสีแกมมาเหมือนกับฮักครับ ถ้าฮักเนี่ยคือพละกำลังนะฮะ แต่ The Riddler เนี่ยมันคือตัวร้ายที่มีสมองสมองมันโดนรังสีแกมมาเข้าไปครับสมองมันเลยบวม แล้วมันมีความฉลาดมากๆเลย ฉลาดแทบจะเป็นที่สุดในจักรวาลด้วยซ้ำไป ซึ่งไอ้ตัวร้ายตัวนี้เนี่ยมันจะกลับมาในภาพยนตร์เรื่องกัปตันอเมริกา New World Order ซึ่งเป็นกัปตันอเมริกาภาคสี่นะฮะมีการจะต้องมาต่อสู้กับคุณแซมวิลสันเออที่มารับหน้าที่เป็นกัปตันอเมริกาและรับโล่ต่อมา แต่ว่าใส่ปีกของฟอลคอนนะฮะแล้วก็รอดูกันครับว่าจะมี Winter Soldier มาร่วมด้วยหรือเปล่า
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วย เพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารวงการภาพยนตร์แบบนี้ได้ทุกวันที่ช่อง ILEXANDER Channel